นะวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมนะสำหรับมือกีตาร์นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสายนี้นะคือสายอะไรนะครับสายตัวนี้นะครับผมนะเป็นสายที่ไว้ใช้งานกับเอฟเฟกต์ก้อนนะครับผมนะ ก็คือสมมุติว่ามันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งก้อนนะครับผมนะจะต้องใช้อะแดปเตอร์หนึ่งตัวนะครับผมนะ ก็ สมมุติว่าลูกค้ามีเอฟเฟกต์หลายก้อนนะครับผมแล้วอยากใช้แบบว่าแหล่งจ่ายไฟเดียวนะครับผมนะ สามารถต่อได้หลาย ๆ ก้อนนะครับผมนะก็จะเป็นเจ้านี้เลยนะครับผมนะสามารถใช้ได้นะครับผมนะ ก็คือมันจะเป็น ตัวนี้นะครับผมนะจะเป็นตัวไว้เสียบตัวอะแดปเตอร์9โวลต์นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะก็จะไว้เสียบ เอฟเฟกนะครับผมนะเอฟเฟก1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับผมนะสามารถต่อกันได้นะครับผมนะสายมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะ นี่มีเอฟเฟกหลายตัวนะครับผมนะสามารถใช้สายเจ้านี้ได้นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะก็ สายพ่วงเอฟเฟกตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาเส้นละ 220 บาทนะครับผมนะก็ใครอยากทำกล่องเอฟเฟกนะครับกล่องเอฟเฟกหลายก้อนนะครับผมนะก็แนะนำนะครับสายชุดนี้ได้เลยนะครับผมนะมีสามารถใช้งานได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะผมนะสาย พ่วงเอฟเฟกนะครับผมนะก็เชิญมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะใครสนใจนะครับผมนะสามารถติดต่อ inbox ได้เลยนะครับหรือจะให้เราจัดส่งให้ก็ได้นะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยครับ